อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ขอสัก หนึ่ง หนึ่งล้านไลค์ละกันไม่ขอเยอะเฮ้ย นี่นี่นี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าอันนี้คนคนแต่ว่าคนดูยังมองแทบไม่ทันน่ะเนี่ย
Rampage. Killing spree.
เฮ้ย แค่อย่างงี้นะ นี่
Killing spree.
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Killing spree.
อุ้ยหลายตัวจัด หลายตัวจัดสองมั่งโม
Killing spree.
โอ้ยหลายตัวจัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อาร์ม teekung คนเก่าคนเดิมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยละกันนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ไม่ต้องห่วงไปไหนนะครับเพราะว่าพี่ยังติดภารกิจอยู่ประมาณเดือนเมษายนนะครับพี่จะกลับมาลงคลิปปกตินะครับ พวกเองก็คงลืมพี่กันแล้ว ทำไมพี่เปลี่ยนไป ไม่ต้องห่วงครับพี่เปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับผมเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ โอเควันนี้นะครับพี่มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับพี่ไปดู วิดีโอเก่าๆมานะครับก็รู้สึกแบบ อ่าอยากทำคลิปแป๊บหนึ่งมา มันต้องลงคลิปสักหน่อยแล้ววะมันหายไปนานเกินละเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าพี่ไม่ทำคลิปแล้วพี่ทำอยู่นะครับ เข้าใจหรือเปล่า ทำอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ขอสัก หนึ่ง หนึ่งล้านไลค์ละกันไม่ขอเยอะขอแค่หนึ่งล้านไลค์เท่านั้นนะครับผมโอเควันนี้พี่มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับใน ไอ ดี กากของพี่นะครับ
Let's warm up.
เรียกได้เลยว่า ไอ ดี ไก่นะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่า ไอ ดี ไก่เนี่ย
Let's warm up.
ฝีมือพี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไก่เหมือนเดิมไหมนะฮะเดี๋ยวไปโหมดจัดระดับเลยครับผมตอนนี้พี่เข้ามาแล้วนะครับก็ อุ้ยมันอัปเดตไปเยอะแล้วเนี่ยผมว่า พี่จะลงแบบบู๊เลยแล้วกันนะครับผมอูเรือเลยแล้วกัน
What a view!
อุ้ย
I wish I could freeze time!
คอยดูนะพี่ไม่มี skin อะไรเลยนะครับแต่พี่จะยิงหัวคนได้ไหมจะสามารถเล่นได้เทพเจ้าไหมจะเล่นได้เก่งเหมือนเดิมไหมนะครับผมบอกเลยว่าถึงพี่ไม่ได้เล่นนานนะฮะแต่ฝีมือพี่ก็แย่แย่เอ้ยไม่ใช่ครับฝีมือพี่ก็ดีกว่าก็เออก็ดีแหละนะครับผม ก็คนมันเก่งยังไงมันก็เหมือนเดิมอยู่แล้วฝีมือนะครับต่อให้ไม่มี skin อะไรเยอะแยะมันก็ไม่ผมพี่ว่านะมันไม่สำคัญอะไรหรอกนะน้องๆ พี่จะซัดหัวให้ทุกคนดูนะ ดูนะ เหตุผลที่พี่ไม่ลงคลิปด้วยไม่ใช่อะไร YouTube พี่บินพี่หมดไฟนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะงัดหัวให้ดูนะครับผมเจอคนเมื่อไหร่พี่จะงัดหัวให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ก็ไลฟ์สดสตรีมมิ่งใน TikTok บ้างนะครับผมเป็นครั้งเป็นคราวนะฮะ เนี่ยเห็นปะ step ยังพิ้วเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยผมเคยเปิดหนึ่งหนึ่งใน TikTok ไม่มีใครสู้พี่ได้เลยน้องๆอุ้ยเอาอันนี้แหละดีสุดละ เอ เค นี่แหละ ไม่เคยมีใครสู้พี่ได้เลย เฮ้ยเหมือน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 จะไม่เจอคน เฮ้ย เอส เค เอส มันมันมันโหลขนาดนี้เหรอวะเนี่ย ตุ่มปุ่มบางตุ่มอาจจะงงๆบ้างนะครับเพราะว่า พี่ห่างหายไปนานไปเล่นเกมอื่นมาจะเยอะเกิน มันจะสอนทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเก็บลูกซองแล้วกันนะครับผม เฮ้ยอันนี้อันนี้มันคืออะไรวะใช้ดิ เว้ยเดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วเหรอ มันสามารถบูตบูตเอ่อ เอ อี พี ได้แล้วเหรอเนี่ย เยี่ยมว่ะเยี่ยม โอเคเก็บเหรียญด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนไหมผมพี่ได้กระเป๋าอย่างว่าน้องๆน่าจะได้แล้วล่ะนะครับผมงงๆบ้างนะครับบางทีก็ก็ห่างหายไปนานก็ งงเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ฝีมือก็ไม่งงนะครับ อันนี้มันเป็นของเยอะที่สุดอุ้ยเกาะสามว่ะเอาเกาะสามมันขึ้นแถวๆนี้นี่ว่ะนี่นี่มันจะอยู่ตรงนี้ เอ็ก เอฟ แปด ยังเหมือนเดิมเลยนะ เฮ้ยเจอยาเจอยาเฮ้ยมันมียาชุบแล้วเหรอ เฮ้ยมันเจ๋งอะเนี่ยมันสามารถแบบชุบตัวเองได้แล้วอะเวลาเล่นหนึ่งหนึ่งอะ แต่มันยังแบนคอมอยู่หรือเปล่าวะทุกคนลองเมนกันหน่อยดิ เดี๋ยวพี่จะ พยายามแบบว่าไม่ตัดคลิปอะไรมากพี่เจอคนละ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นคนนะพี่คิดว่าจะเจอบอทแต่เจอคนว่ะ ดูดิพี่จะเอาชีวิตรอดได้ไหม โดดอย่างนี้นะครับผมสเต็ปพี่อะ เฮ้ย นี่นี่นี่ โดนไปไงหัวไปเลย เม็ดแรกพี่ก็หัวแล้วน้องๆ ฝีมือพี่ยังยังเหมือนเดิมนะเพอเผอโหดกว่าเดิมด้วยเพราะว่านิ่งอู้มันมีขาด้วยนะเนี่ย เผลอโหดกว่าเดิมอีกเพราะว่านิ่งขึ้นนะพี่ว่าฝีมือพี่อะเฮ้ยมันมีมันมีอะไรสีฟ้าด้วยวะเนี่ยทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย ไปเดี๋ยววันนี้ได้หนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวไป มันทุกอย่างมันใหม่หมดเลยนะมันก็รู้สึกคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าเรามันสายนี้อยู่แล้วนะ ผู้ติดตาม YouTube ตั้งสี่แสนคนแต่บินไปแล้วนะฮะ บินไปทำไมก็ไม่รู้มันบินได้เว้ยช่องพี่พี่พี่งงเว้ยมันมันจะบินทำไมมันอยู่เฉยๆมันก็อยู่ได้แต่มันมันจะบินไปทำเพื่ออะไรนะครับผม มาเดี๋ยว พี่จะพูดไปเยอะๆแบบนี้นะพี่รู้สึกว่าทุกคนชอบเสียงพี่หรือยังไงนะฮะ เวลาทิปที่พี่ตัดแล้วพวกเองไม่ดูนะครับ อันนี้พี่ก็ตัดแหละนะครับผมประกอบให้คลิปมันดูสวยงามตามแท้เนี่ยแต่เบิงเฮ้ยเจอคนเจอคน เจอคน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 เดี๋ยวเดี๋ยวรับของกันแล้วก่อนรับทั้งหมด ไปไง
Double kill.
หัวอีกแล้วน้องๆโอ้คนมันเขาเรียกว่าไงอะ คนมันเคยเป็น ยังไงมันก็เป็นอยู่ดีคนมันเคยเป็นถูกปะ อันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้เฮ้ยเจอคนอีกละดูนะดูนะนะโน่นเป็นไงเม็ดเดียวนะโน่นเม็ดที่สอง
Kill.
แตก ฝีมือพี่ยังเหมือนเดิมนะยังไม่ตกเลย เพอเผลอเก่งกว่าเดิมด้วย พี่คิดว่านะ ดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ จะมีตรงไหนหรือเปล่า อยากจะไฟเหมือนกันนะ ปับ ปับอย่าเวลาเดินอะ เฮ้ยขับรถตุกๆเท่าหน่อยไหมไม่ได้ขับนาน เฮ้ยมันบังคับยากจังวะ โอ้บังคับยาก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 ขึ้นว่ะ โอ้โหเจอคนเจอคนเจอคนเจอเดี๋ยวดูซองมั่งดูซองมั่ง โอ้หัว
Kill.
โอ้แต่มันโดนตัวเยอะกว่าเนาะโดนตัวเยอะกว่าก็ตามสภาพ ไม่เป็นไร ถือว่ามันก็โอเคอะพี่ว่าโอเคอะนะ เล่นครั้งแรกด้วยอะ คนเพิ่งเล่นเหมือนกันนู่น damage เข้าด้วยแสดงว่าคน พี่พี่เล็งหัวเดียวนะเอาพกหัวบ้าง ดูเด้
Dominating.
ดูเด้น้องโอ้โห คือต้องกดไลค์พี่แล้วป่ะเพราะว่าพี่เล่นเก่งขึ้น ปกติพี่ก็เก่งอยู่แล้วไง มันมันอันนี้มันเก่งขึ้นมันก็ทวีความเก่งไปอีกหน่อยนึงก็คือเก่งมากนะ คนอะไรเล่นเกมเก่งทุกเกมเลยมันก็ไม่ไหวนะ ตอนนี้พี่จัดมาแล้วห้าคิวนะครับผม ไอ้ตรง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนสักหน่อยอันนี้พี่อัดคลิปด้วยนะมันกินสเปคพี่ด้วยนะเว้ยแล้วมัน drop ในการเล่นพี่ด้วยนะเว้ยแต่พี่เล่นในขนาดนี้ก็ถือว่าสุดแล้วแล้ว เดี๋ยวดูแถวนี้ดิมีปะ มีไหม มีไหม พร้อมเสมอเฮ้ยมีคนว่ะทุกคนไอ้จุดเหลืองๆแยกคนปะวะอ๋อไม่ใช่มันเป็นจุดเหรียญนี่หว่าไอ้สัส คิดว่ามีคนแต่พี่ไม่กลัวอยู่แล้วมะ เดี๋ยวมันต้องเจอกันสักหน่อยต้องเจอกันสักตั้งหนึ่ง อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้เรื่องจริงเลยพี่ก็ไม่ไม่ใช่คนโม้อะไรมาจากไหนหรอกกูนี่ พลาดพลาดพลาด เป็นไงล่ะมันหัวทุกเม็ดจริงๆไว้เด็กคนนี้เนี่ยมันแม่นจริงๆอย่างนี้อุ้ยนู่นนู่นใช่คนปะ เอาละ ระยะนี้ไอเอเคไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าอันนี้คนคนแต่ป่ะคนดูยังมองแทบไม่ทันน่ะเนี่ย
Rampage. Killing spree.
เฮ้ย ใครงัดหัวไม่เป็นมันไม่ได้อย่างนี้นะ ถูกปะ ถึงจะยืนนิ่งๆใครใครงัดไม่เป็นไม่ได้อย่างนี้นะ นี่
Killing spree.
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Killing spree.
อุ้ยหลายตัวจัด หลายตัวจัดสองมั่งโม
Killing spree.
โอ้ยหลายตัวจัด เฮ้ย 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 แดงแดงแบบไม่มีสีอะไรผสมเลยอ่ะ โอ้ มันเอาเรื่องนะเด็กคนเนี้ย มันเก่งสุดยอดจริงๆมา ใครใครก็จะเล่นได้อย่างพี่มาอีกแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนยิงอะไรล่ะยิงทิ้งคงยิงขว้าง เฮ้ย อู้ฝีมือพี่มันก็ ก็เก่งเหมือนเดิมนี่ว่ะ ใช้ เอ เค เนี่ย เอ เค แม่งโกงอุ้ยตรงตรงนี้ตรงนี้อือหือ นี่ปะอีกหนึ่งหัวปะ หนึ่งหัวปะ พลาด ปะ โหเบิ้ลตอนนี้สิบหกคิวแล้ว อ่าถ้าเป็นพลาดตัวก็โดนไปตัวเดียวนะ เฮ้ยแถวนี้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 มันเหมือนจะมี มีหรือเปล่าแต่พี่ว่ามันมีนะแต่เห็นเหมือนเหมือนจะมีนี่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  โอ้โห มันต้องมีพื้นฐานในการเล่นนี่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  อืมไกลไกล ระยะไม่ได้นี่ นู่นนู่น ไม่พี่ไม่ได้โปรนะน้องๆพี่บอกน้องๆน้องก่อนว่าพี่ไม่ได้โปร เฮ้ย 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 จะหนีไปไหนล่ะ พี่บอกน้องๆก่อนนะพี่ไม่ได้โปรนะครับฝีมือพี่ล้วนๆพี่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้โปรล็อกหัวแต่อย่างใดฝีมือพี่ล้วนๆน้องๆพวกเองอย่ามาว่าพี่โปรมันไม่ได้นะเว้ยพี่รู้แอบคิดกันมาแหละ เฮ้ยพี่แม่งเก่งจัดเลยว่าโปรหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย เลิกคิดเลิกคิดเพราะว่าพี่เทพจริง ใครเขาเล่นโปรนะครับยุคสมัยนี้ใช้ฝีมือเด เฮ้ย เหมือนเหมือนแถวแถวนี้เหมือนเหมือนมันขึ้นแถวแถวนี้นะ แถวนี้นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าเอาละดูดูระหว่างวิ่งพี่ยิงนะเป็นไง ระหว่างวิ่งพี่ยังยิงหัวโอ้ฝีมือมันต้องฝีมือขึ้นก่อนนู่นระยะแบบดีระยะแบบไกลๆอ่ะนู่น อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่โดน อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่พลาดหน่อยพลาดหน่อยมันยึกยัก มันยึกยัก โอ้ ตรงไหนตรงไหน โอ้ โอ้ หุยฆ่าไปยี่ห้าแล้วว่า อย่าประมาทอย่าประมาท อย่าประมาทเอาซองหน่อยยัดหัวโอ้โหอัดตัวบ้างเดี๋ยวทุกคนหาว่าผมโป ก็อัดตัวบ้างไปอะไรไปมาเหลือเหลือตัวเดียวละพี่แชมป์แน่ๆอย่าเอา โอ้ยเดี๋ยวเอากระทะฟาดมั่งดีกว่าเอาปืนนี้เนี่ย เป็นไง ไม่จำเป็นต้องมี skin โดนหัวเหมือนกันน้องๆมันโดนหัวเหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องมีสกง skin เพลงทรงทรง skin เทพ แค่มีฝีมือ ขนาดพี่ไม่เล่นมานานนะเนี่ยพี่ยังยิงได้แบบ คืออ่ะปุ๊กเองยอมรับพี่ยังง่ายว่า พี่ไม่ได้ห่างหายไปไหนนานพี่ก็อยู่แถวๆนี้แหละนะ
I don't plan on dying anytime soon.
ฝีมือพี่ก็โหดอยู่นะครับ โอเคก็ใครที่รับชมพี่ทางเพจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดใจพี่ด้วยใครที่ดู YouTube เห็นเพิ่งเห็นพี่นะครับก็กดติดตามพี่ไว้ช่องเดิมพี่บินไปแล้วอันนี้ช่องใหม่ผู้ติดตาม สองพัน กว่าเนี่ย กดเยอะๆนะเดี๋ยวพี่จะมาเล่นแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆถ้าเห็นผลตอบรับดีนะครับแต่พี่ก็ไม่หายไปไหนอยู่แล้วนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ